สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah VVIP ต้องบอกเลยว่าลิซ่าปังจริง กระแสของน้องมาแบบรัวๆ เพราะเมื่อฉันเข้า TikTok ฉันก็ไปเจอคลิปที่มีคนวิเคราะห์ เรื่องที่มาของคอนเซปต์ MV Rockstar ของน้องลิซ่าว่าอาจจะมาจากหนังไซไฟคลาสสิกโลกอนาคตเรื่อง Blade Runner 2049 ที่ฉายในปี 2017 ก็เป็นได้ค่ะ จากการเปรียบเทียบเรื่องภาพและการจัดแสงสีชมพูที่นำเสนอความรู้สึกให้นึกถึงความเป็นเมืองใหญ่ที่มีเทคโนโลยีก้าวล้ำด้วยทุนนิยม และฉากการ slow motion ของยานพาหนะ ที่มีความเป็นไซบอร์ก humanoid และการดีไซน์ฉากใน MV ที่มีตัวอาคารคอนกรีตดิบกระด้างทำให้รู้สึกถึงการกดทับ ซึ่งสิ่งที่ปรากฏใน MV จะมีความคล้ายคลึงกับฉากในหนังค่ะ ก็พอดูเทียบกันแล้วแอดก็รู้สึกว่าลิซ่าน่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากหนังเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยเลยค่ะ และเมื่อ MV ของน้องลิซ่านั้นได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เลยทำให้พี่ๆนักแสดงที่ได้ร่วมแสดงใน MV ก็เลยได้รับความสนใจไปด้วยค่ะ ซึ่งมีพี่คนหนึ่งที่มีรอยสักได้ออกมาโพสต์แชร์ว่าทีมงานไม่ได้บอกอะไร แค่บอกให้ถ่ายรูปลงชื่อและไปกินข้าว พอลงชื่อและกินข้าวเสร็จก็เริ่มทยอยเก็บมือถือ แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะกองต่างประเทศก็มักจะเก็บกันเป็นปกติอยู่แล้ว จากนั้นก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเข้ากอง พอน้องลิสเดินออกมาเท่านั้นแหละ ในใจก็เอ๊ะก่อนเลย ในใจก็คิดว่าใช่ใช่ไหมนะ ถอดแว่นตั้งตาแล้วเพ่งดีๆ เฮ้ยชัดเลย นี่น้องลิสนี่หว่า ในใจเราก็กรี๊ดประหลอดแตกมาก เกินไปมาก ใกล้ๆเลย มีอะไรในใจเยอะมาก ตื่นเต้นสุดๆ มันฟุ้งอยู่ในหัวมากมาย กูพูดกับใครไปจะมีใครเชื่อกูไหมเนี่ย ที่ยืนตรงหน้าเรา นี่มันคือซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกเบอร์ต้นๆเลยทำไรไม่ถูกเลยจ้า สั่นไปหมด เป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไง ชีวิตเหมือนประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างที่มันใหญ่โตมากๆอ่ะ อ๋อ ฉันชอบ react ความรู้สึกในใจของพี่เขามากๆเลย แต่หน้าฉากจริงๆ พี่เขาคงทำหน้านิ่งๆ keep look สุดๆ แน่ๆเลย โห สุดยอดเลยลวกเพี้ย และก็มีพี่หมีอีกหนึ่งในคนไทยที่ได้เข้าฉากกับน้องลิซ่านะคะ โดยพี่เขาได้ยืนอยู่บนหลังรถกระบะใน MV พี่หมีก็ออกมาแชร์ว่า ความจริงน้องลิซ่าต้องได้เต้นบนหลังคารถ โดยมีพี่ๆ biker และรถต่างๆห้อมล้อมไว้ แต่ฝนตกก็เลยต้องย้าย location มาถ่ายตรงบันไดเลื่อนแทน แล้วที่ตรงนั้นไม่ได้มี plan ไว้ ทีมงานกวาดถูจัดการพื้นที่ภายใน 30 นาที น้องลิซ่าเลยเข้าไปเต้นปิดฉากสุดท้ายของวันนั้น มีการเซ็นสัญญาห้ามโพสต์อะไรเกี่ยวกับดนตรี ทำเพลงก็ไม่ได้ แต่ถึงพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อผมหรอก เพราะไม่มีหลักฐานถูกเก็บโทรศัพท์ตั้งแต่ 4 โมงเย็นจน 6 โมงเช้า ผมดีใจมากที่ได้อยู่ใน MV กับน้องลิซ่า ทุกคนเป็นคนไทยหมด ตากล้องก็เป็นคนไทย มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับ นี่พวกเธอแอดได้ดูคลิปตอนที่พี่หมีพูดใน TikTok ด้วยนะ และคิดว่าตอนนี้พี่หมีคงลบคลิปไปแล้วแหละ แต่จะบอกว่าตอนที่พี่หมีพูดถึงน้องลิซ่าอ่ะ พี่หมีเผลอยิ้มออกมาด้วย น่ารักมากๆเลย แล้วก็เสียดายเนาะฉันอยากเห็นลิซ่าเต้นบนรถมาก ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าน้องเต้นบนรถจริง MV จะต้องเดือดกว่านี้แน่ๆบอกเลย ส่วนพี่ต้องคนที่มีรอยสักนั่งอยู่ตรงกลางก็ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันอีกเสียงเขาว่าฝนตกจริงๆ มีหน้าล่ะ ความฉากพื้นถนนเยาวราชเปียกใน MV ความฟ้าแลบแลบแลบที่อยู่ด้านหลัง ในช็อตถ่ายมุมเสยหน้าน้องลิซ่า คิดดูสิว่าแม้แต่ฟ้าฝนยังเป็นใจ ตกเทลงมาให้พื้นถนนได้เปียกปอน ก่อนจะถึงเวลาที่ลิซ่าจะมาถ่ายจริงแบบพอดิบพอดี มันดูดิบ impact และชายขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีทำ CG ใดๆ ลิซ่าลูกรักพระเจ้าไม่เกินจริง และที่ฮือฮาสุดๆก็คือการปรากฏตัวของพศผู้หญิงข้ามเพศทั้ง 3 คนค่ะ ก็คือคุณหมอบรูซคาชิสราสีดาโคตรรองชนะเลิศอันดับ1มิสทิฟฟานี่ปี 2024 คุณกี้รินนิยาพุทธิโพคินนลักษ์ผู้เข้าประกวดมิสทิฟฟานี่ปี 2024 และคุณชินนี่ ชินรวดีปัญญารัศกุล อินฟลูที่โด่งดังบนโลกออนไลน์ด้วยรอยยิ้มจักรวาล พี่สาวคนสวยทั้ง 3 คนนี้ก็ได้รับความสนใจจากคนทั่วไปเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ จากที่พี่สาวดังอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ยิ่งปังดังขึ้นไปใหญ่เลย แถมคุณหมอบรูซก็ได้เล่าว่าในตัวสัญญามีชื่อศิลปินบอกว่าชื่อโมนาก็เลยไป search หาว่าเป็นใคร แต่เน็ตมันก็ขึ้นแต่รูปโมนาลิซาก็ไม่ได้อะไรไม่ได้เอะใจว่าเป็นใคร จากนั้นก็โดนยึดโทรศัพท์มือถือ จนกระทั่งน้องลิซ่าเดินมาเข้าฉากอ๋อ เข้าใจเรื่องยังเข้าใจความ create ของทีมงานไหมโมนา ศิลปินชื่อโมนา ก็คือโมนาลิซ่านั่นเองค่ะแหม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 ตั้งชื่อศิลปินได้มีความ hint บอกใบ้เป็นในๆซะด้วย ส่วนคุณกี้ก็บอกว่าน้องลิซ่าตัวจริงน่ารักมาก สวยมากถ่ายแค่ take 2 take ก็ได้เลยทำอะไรก็ดูง่ายไปหมด ทั้งที่ควรจะยาก และน้องมีความ professional สูงมากด้วยค่ะ นี่แหละนี่แหละ ความเป็นลิซ่าที่สามารถเสกได้ค่ะทำเรื่องยากๆออกมาให้ดูง่าย ด้วยความเป็น professional ประสบการณ์สูงอย่างคนที่มีฝีมือแบบขั้นสุด แล้วที่ชาวต่างชาติชอบบูลลี่ประเทศไทยเรื่อง Lady Boy น่ะ น้องลิซ่าเบะปากใส่เลยจ้า ลิซ่าเลือกเอา scene shot ที่เห็นหน้าพวกพี่ๆทั้ง 3 คนมาลงให้เห็นกันชัดๆไปเลยจ้า เอาให้จึ้ง เอาให้พวกต่างชาติมันดู ให้มันรู้ว่า LGBTQ ก็มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันกับคนทุกคนบนโลกนี้ ลิซ่าทำถึงมากลูก แม่รัก energy นี้ของหนูมากที่สุดเลยลูก แถมเป็นการส่งท้ายเดือน Pride Month แบบเลิศๆได้ใจพี่ๆ LGBTQ ตัวแม่ทั้งประเทศไปเลยค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวคราวทั้งหมดในคลิปนี้ที่แอดเอามาฝากเป็นคลิปที่สองนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เมนกันมาได้เลย ความสิทธิเท่าเทียมกันที่ลิซ่าต้องการสื่อสารถึงโลก มันตีแผ่ได้อย่างสวยงามขนาดไหน ลิซ่าใช้ความมีชื่อเสียงตรงนี้ เล่นกับเรื่องนี้ และบอกถึงเรื่องราวชีวิตของสาวไทยคนนี้อีกด้วย มันเลิศมันยอดเยี่ยม มันคือไอดอลที่ควรค่า และหาแบบนี้อีกไม่ได้แล้ว และฉันจะพูดอีกทีว่าฉันรักคนไม่ผิดจริงๆ เพื่อนๆ พวกเราในช่องทั้ง 41,000 เม้นมาเลยค่ะว่าภูมิใจในตัวผู้หญิงคนนี้ขนาดไหนสรรเสริญกันให้ถึงที่สุด กับเรื่องที่ลิซ่าสร้างนั้นมันยิ่งใหญ่จริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์และแชร์ไปให้คนที่เพื่อนๆรักดูร่วมกันด้วยนะคะ และเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า take care นะ รักรักรักไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.